พ่อเราก็ทำอาชีพประมง อาชีพเนี่ยมันทำให้พ่อเราเลี้ยงเรามาจนโตได้หอยจ๊อมัน fever ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพราะเหมือนเราเอาตรงเนี้ยไปประยุกต์กับตัว TikTok เอาเนื้อก้อนปูส่วนที่แพงที่สุดมาใส่ใส่ให้เยอะๆทำคอนเทนต์สื่อสารให้ลูกค้ารู้คำว่าแพงมันก็เลยหายไปจากผู้บริโภค ขายหอยจ๊อออนไลน์ได้หลักล้าน พ่อเราก็ทำอาชีพประมงเลี้ยงเรามาจนโตได้ แต่แค่บ้านเราก็ไม่ได้มีขนาดนั้นก็เลยปักธงเลยว่าแบบอยากให้ที่บ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตอนที่เข้าไปเริ่มทำงานโรงงานก็เลยลองหิ้วก็นึ่งเอาไปขาย พอเขาได้กินเขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันสดจัง ก็เริ่มเหมือนเป็นโอกาสให้เราว่าเออมันน่าจะไปได้อีก ขายในเฟซส่วนตัวเราด้วย เริ่มเห็นเงินว่าเออได้เยอะนะ มาเช่าที่เล็กๆข้างทางเงี้ยค่ะ ลองขายมีลูกค้าเก่าเข้ามาซื้ออยู่แล้ว เราก็เลยเริ่มเข้าไปเล่น TikTok ที่บ้านนะคะ เวลาเขาอาหารทะเลขึ้นมาสดๆอะไรเงี้ยถ่ายพาเขาไปดูตอนแกะปูก็เลยเกิดมาเป็นคลิปไวรัลขึ้นมา เป็นคอนเทนต์ที่ที่เราเอากระดองปูมาแปรรูปเพื่อมาสร้างมูลค่าทำเป็นเมนูไข่ปูจ๋าเขาก็เลยค่อยๆติดตามเรามาหอยจ๊อมัน fever ขึ้นมาอีกรอบนึงเพราะเหมือนเราเอาตรงเนี้ยไปประยุกต์กับตัว TikTok ก็ทำให้รู้สึกอยากกินจ๊อปู มารู้จักจ๊อปูไส้ทะลักก็เลยได้ชื่อว่าเจ้าแรกใน TikTok ช่วงมีช่วงที่พีคนะคะคือช่วงดราม่าเรื่องเชือกฟาง พอที่บ้านเราทำหอยจ๊อผูกเชือกฟางหลายๆคนเขาก็เหมือนอารมณ์เหมือนคอมเมนต์ว่าแบบฆ่าคนบริโภคบ้างค่ะก็เครียดเหมือนกัน ค่อยๆคุยกับที่บ้านว่าเออมันเกิดปัญหาแบบนี้เราจะทำยังไงกันได้บ้าง แล้วเขาทำมานานกันนะคะพอจะไปเปลี่ยนเขามันก็ยาก แต่ก็โชคดีในของเปิ้ลว่าเขาก็ยอมปรับเปลี่ยนเพื่อที่เราจะได้ไปต่อกัน ก็เลยลองเอาเชือกมาผูกก็ไม่ได้อันตรายต่อลูกค้าด้วย เป็นเชือกด้ายค่ะ ก็เลยพีคกว่าเดิมก็ขายดีกว่าเดิม ขายหอยจ๊อออนไลน์ได้แบบหลักล้าน แล้วก็เริ่มมาเก็บตังค์มาเปิดหน้าร้านจนมาสาขาสามณปัจจุบันค่ะ คีย์หลักสำคัญที่คนมาหาเราอ่ะคือการบอกต่อ เวลาเราจะตัดสินใจกินอะไรสักอย่างเราจะต้องอ่านแหละว่าในคอมเมนต์เขา feedback คนที่เคยไปกินเป็นยังไงบ้างทะลักจริงไหมสุดท้ายแล้วถ้าเราคุมคุณภาพของที่ร้านเราได้ เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาหาเราเรื่อยๆเอง เมื่อก่อนมันเป็นแค่จ๊อปูธรรมดาเลยค่ะเอาเนื้อก้อนปูส่วนที่แพงที่สุดเนี่ยของตัวปูที่มันมีแค่สองชิ้นต่อหนึ่งตัวเนี่ยมาใส่ดูแล้วใส่ให้เยอะๆแล้วปาดหมูให้บางมันคงจะขายดีมากสุดท้ายมันก็มาในเรื่องของราคา ทำคอนเทนต์สื่อสารให้ลูกค้ารู้เฮ้ยก้อนปูโลนึงมันตั้งเท่านี้แหละพอลูกค้าเขาได้กินไปทำให้ลบคำประมาทคำว่าแพงมันก็เลยหายไปจากผู้บริโภคจากเดิมขายแบบตัวธรรมดาเลยเส้นนึงก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอมาทำตัวไส้ทะลักเป็นลูกใหญ่เลยห้าลูกสองร้อยสี่สิบบาทวันหนึ่งตอนนี้ที่ว่าเราใช้เนื้อปูอย่างเดียวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโล ไม่มีของเหลือ ถ้าเป็นกระแสเปิ้ลว่ามันน่าจะหายไปตั้งแต่ปีแรกที่เปิ้ลเริ่มทำแหละยังเชื่อมั่นว่าคุณภาพกับกระแสที่มาพร้อมกันอ่ะมันจะไปได้อีกไกลเลยกระแสมันเป็นตัวช่วยผลักดันส่วนคุณภาพจะทำให้เราอยู่ยาวคีย์หลักคือห้ามโกหกผู้บริโภคเราโฆษณายังไงเขามาถึงเขาต้องได้รับแบบนั้นและสุดท้ายการรีวิวของผู้บริโภคนั่นแหละจะคือสิ่งที่ตอบรับกลับมาหาเราเองจริงๆบางทีของใกล้ตัวเรานี่แหละคือของที่มีมูลค่าที่สุดแต่อยู่ว่าที่เราอ่ะจะหยิบมาประยุกต์หรือแปรรูปยังไงเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยใหม่เปิ้ลเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอจุดนั้นน่ะมันจะไปได้อีกไกลเลย หอยจ้อเป็นอะไรที่คนบริโภคทุกวันแต่แค่ว่าช่วงเทศกาลจะเป็นช่วงที่คนต้องใช้มากกว่าเพราะร้านเราก็ไม่ได้มีแค่หอยจ้อมันจะมีเมนูอื่นหลายๆเมนูที่เกี่ยวกับปูไม่ใช่แค่การเอาไปไหว้แต่การซื้อไปฝากการเอาไปกินเป็นอาหารมื้อสำคัญในวันนั้นของครอบครัวมันก็เป็นได้หมดตอนนี้มันมีลูกค้าประจำทุกวันอยู่แล้วการทำคอนเทนต์ของเรามันเป็นสิ่งที่เราสนุกไปกับมันมากกว่าไม่ได้อิงก็จะต้องดึงลูกค้าเข้ามาหาแล้วค่ะต่อให้เราไม่ลงไม่เคยว่างเลยแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้สำคัญคือรสชาติไม่กล้า confirm ว่ามันจะอร่อยทุกคนเพราะว่าอร่อยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยหยุดคือไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเราจะเห็นได้ตั้งแต่หน้าร้านเล็กๆจนวันนี้หน้าร้านมันใหญ่โตมากๆก็เพราะเราฟังเสียงจากลูกค้าแล้วก็เก็บมาปรับปรุง